9. โตทยะมานวะปัญหา ว่าด้วยปัญหาของโตทยมาณพ113 ท่านโตทยะทูลถามดังนี้ กามทั้งหลายไม่อยู่ในบุคคลใด ตัณหาไม่มีแก่บุคคลใด และบุคคลใดข้ามความสงสัยได้แล้ว วิโมกข์ของบุคคลนั้นเป็นเช่นไร 114 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โตทยะ กามทั้งหลายไม่มีอยู่ในบุคคลใด ตัณหาไม่มีแก่บุคคลใด และบุคคลใดข้ามความสงสัยได้แล้ว วิโมกข์อื่นของบุคคลนั้นย่อมไม่มี 115 โตทยะทูลถามว่า บุคคลนั้นเป็นผู้ไม่มีความหวัง หรือว่ายังหวังอยู่ บุคคลนั้นเป็นผู้มีปัญญา หรือว่ายังมีความดำริด้วยปัญญา ข้าแต่พระองค์ผู้สักการะ ข้าพระองค์จะพึงรู้จักมุนีได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตจักษุ ขอพระองค์โปรดตรัสบอกตัณหานั้น แก่ข้าพระองค์ให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด 116 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า บุคคลนั้นเป็นผู้ไม่มีความหวัง ทั้งไม่หวัง บุคคลนั้นเป็นผู้มีปัญญา แต่ไม่มีความดำริด้วยปัญญา โตทยะ เธอจงรู้จักบุคคลผู้ไม่มีเครื่องกังวล ผู้ไม่คล้องในกามและภพว่าเป็นมุนี อย่างนี้ โตทยะมนวะปัญหาที่9จบ